คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranromradio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่อ้อเบญจภานะคะ มารายการรอบบ้านเรา เขาบอกว่าให้อัดสดให้แต่งหน้ามาหน่อยๆนะคะ ปกติไม่ค่อยชินออกกล้อง รอบบ้านเราเป็นรายการของสถานีวิทยุสราญรม ออกอากาศทางคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ พันกิโลวัตต์ เป็นรูปตัว ยู แบบนี้นะคะ กำลังส่งไกล ดำเนินรายการโดยพี่อ้อเบญจภาทับทอง วันจันทร์ หกโมงเช้าถึง หกโมงครึ่งแบบนี้ แน่นอนว่าข้างๆวันนี้นะคะ ไม่ได้มาจัดรายการเดี่ยวๆในห้องสี่เหลี่ยมอย่างเคย หรืออัดที่บ้านหรือไปนอกสถานที่ที่ไหน แต่มากับคนสยาม อ่า ท่านผู้ฟังกำลังขมวดคิ้วในใจ ความจริงถ้าเป็นแฟนประจำกัน พี่อ้อเคยสัมภาษณ์คนไทยที่ไปอยู่มาเลเซีย เรียกว่าคนสยาม มาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวจะขอเชิญทางคุณครูแนะนำตัวแล้วน้องๆแนะนำตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยที่มาที่ไปของคนสยามค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมก่อนเนาะ
อ่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับ อ่าผมชื่อจันเจริญนามสกุลคำแก้วครับ
ค่ะ
อ่าเป็นอ่าผู้ช่วยประธานของสมาคมสยามกลันตันครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ อาจารย์ล่ะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวีระจันทร์สวัสดิ์นะครับ เป็นผู้นำการศึกษาของสมาคมสยามรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียครับ
ค่ะ น้องทางขวาพี่อ้อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซิวหลินแซ่หวูนะคะ เป็นครูอาสาสอนภาษาไทย ที่โรงเรียนวัดมัชฌิมาวิทยาทานค่ะ
อายุเท่าไหร่ตัวนิดเดียวเป็นครูแล้ว
ปีนี้ สิบเก้า ปีค่ะ
โอ้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ น้องล่ะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยานิกา ศรีสุวรรณนะคะ เป็นนักเรียนจากโรงเรียนวัดมัชฌิมาวิทยาทานค่ะ
ค่ะ มีผู้มาเชียร์ข้างนอก เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมพ์อุดรพันธ์นะคะ แล้วน้องซึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในเฟรมนะคะ เดี๋ยวอาจจะให้ข้อมูลทางเสียงเข้ามา มีน้องอีกคนนางสาวสิริวัลดำประเสริฐนะคะ เป็นครูอาสาเหมือนกัน คนสยามค่ะคุณครู
ครับ
สยามเป็นชื่อเดิมของประเทศไทยถ้าย้อนย้อนไปเนาะ
ใช่
ใช่ อยู่ตรงไหนที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคะ
คำถามนี้ผมว่าสะดวกให้ให้คุณวีระตอบดีกว่า
ค่ะ
เชิญคุณวีระ
ครับก็ผมขออนุญาตขอย้อนไปอดีตนะครับก็ คนสยามในรัฐในประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะมีบรรพบุรุษมาจาก สยามประเทศ ในในอดีตนะครับก็คือ สันนิษฐานว่านะครับก็มีอายุประมาณ รุ่นราวกับสมัยอยุธยานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมีการแบ่งแบ่งเขตปกครองในสมัย ตอนนั้นทำสนธิสัญญากรุงเทพนะครับระหว่างระหว่างอังกฤษกับสยามก็ได้แบ่งประเทศทางแบ่งรัฐทางตอนเหนือของ ตอนนี้เป็นรัฐทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียก็ให้ให้ประเทศมาเลเซียปกครอง ก็จะมีทั้งหมด ห้ารัฐก็คือรัฐเคดารัฐกลันตัน รัฐเปอร์ลิสรัฐเปรักแล้วก็รัฐตรังกานูครับ ซึ่งคนสยาม ก็ อาศัยอยู่ในในใน เขตรัฐตอนเหนือของประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน ก็มีอายุก็เหมือนเหมือนเหมือนที่บอกก็คือมีอายุเก่าแก่นะครับ
อืม
ยาวนานจะถามว่ามีคนบางคนสงสัยว่าเราเป็นคนจากประเทศไทยแล้วก็ย้ายไปตั้งถิ่นฐานที่นู่น
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเราเป็นคนพื้นที่เป็นคนท้องถิ่นตรงนั้น ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับแต่ว่าเมื่อมีการแบ่งแบ่งเขตแบ่งประเทศเราก็เลยติดอยู่ที่นั่นจะถามว่าเราเป็นคนประเทศเราไม่ใช่เราเป็นคนประเทศมาเลเซียถือสัญชาติมาเลเซียครับแต่ว่ามีเชื้อชาติไทยเชื้อชาติสยาม
ค่ะ
ครับผม
ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนับย้อนไปได้ถึงนั่นไหมคะหรือเก่ากว่า
ถ้าถ้าตามหลักฐานที่ค้นพบนะครับก็จะมีหลักฐานบางบางส่วนเป็นวัตถุโบราณก็ สมัยน่าจะ อยุธยาครับ
ค่ะ
ครับ
เก่ากว่าย้อนไปอยุธยานู่นเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ ก็สมัยกรุงสยามนะครับสยาม
สมัยนั้นสมัยนั้นนะคะเคดากลันตันมริตรังกานูยังเป็นดินแดนของไทย
สยาม ใช่ใช่ใช่
ใช่นะคะ ทีนี้ ที่นั่นเนี่ยก็จะมีเด็กๆสยามแบบนี้ อยู่กันเอาที่กลันตันเนี่ยกี่ครอบครัวคะ
อ่ากาลันตันนะครับมีทั้งหมด ชุดที่เป็นชุมชนคนสยามสามสิบสี่ชุมชน ครับ
ประมาณสักกี่คนคะ
อ่าประชากรรวมประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนครับ
ไม่น้อยนะคะสองหมื่นแปดพันคน
ครับ คือเป็นอันดับสองของประเทศมาเลเซียอันดับหนึ่งจะอยู่ที่รัฐเคดา
ค่ะ
ประมาณ สี่หมื่น คน
ถ้าเป็นคนมาเลเซีย
ครับ
อย่าง อาอาจารย์ วีระว่า
ครับ
ก็นั่นก็หมายความว่าเด็กๆพวกนี้เข้าโรงเรียนที่มาเลเซีย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
คือคือ
เรียนตามระบบสามัญของเขา
แล้ว ถูกต้องครับคือวันวันปกติเนี่ยก็จะเรียนไปโรงเรียนของรัฐบาลมาเลเซียแล้วก็เราจะมาเรียนภาษาไทยในวันหยุดก็จะเป็นที่รัฐกลันตันก็จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์ครับ
ค่ะ ค่ะน้องๆท่านนี้พูดชัด เอ๊ะ แล้ว เรียนยังไงวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ อ่านออกเขียนได้ พูดชัดขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ให้ใครมาสอนคะ
คือในชีวิตประจำวันน่ะเราจะพูดพูดภาษาไทยอยู่แล้วแต่ว่าเป็นสำเนียงจิเห ครับสำเนียงของทางทางภาคใต้ของประเทศไทย
ค่ะ
ครับ แล้วก็
ก็เหมือนพูดภาษาถิ่น
อ่า ใช่ใช่เป็นภาษาถิ่นแต่เป็นเป็นภาษาไทยถิ่นแต่ว่าเนื่องด้วยเราเราอยู่ติดชายแดนกับประเทศไทยเราก็สามารถรับชมทีวีจากประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อเมื่อฟังฟังทีวีจากประเทศดูดูทีวีจากประเทศไทยก็เลยทำให้
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ มีความชำนาญพูดพูดก็พูดส่วนมากเด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันจะ พูดสำเนียงใต้สำเนียงท้องถิ่นไม่ค่อยได้
ค่ะ
เพราะว่าดูทีวีไทยเยอะเกินครับ
อ๋อ ค่ะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์ครับ
ค่ะ สมาคมที่ว่านี่ชื่ออะไรนะคะ อีกทีคะอาจารย์
สมาคมสยามรัฐกลันตันครับ
อาจารย์ ค่ะ และสมาคมสยามที่ว่าเนี่ย มีในรัฐเคดา มาริดและตรังกานูด้วยไหมคะ
สมาคมของคนสยามในมาเลเซียนี่จะมีสมาคมสยามมาเลเซียอีกหนึ่งสมาคมควบคุมทั้งประเทศมาเลเซียครับ
ค่ะ
แล้วไป แตกออกไปทางรัฐรัฐก็มีสมาคมสยามกลันตันสมาคมสยามเคดาสมาสมาคมสยามปีนังสมาคมสยามเประไปครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องถามว่าก่อนที่จะไปคุยกับน้องๆนะคะว่า สมาคมสยามเนาะ ปกติถ้ามันมีสังคมไทย คนไทยมันอยู่ไม่พ้นบวร คือบ้านวัดโรงเรียน
วัดโรงเรียน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะบ้านเป็นชุมชนและ
ครับ
โรงเรียนเป็นโรงเรียนมาเลเซีย
ครับ
วัดมีไหมคะ
วัดคือศูนย์กลางของ ส่วนมากกิจกรรมของคนสยามก็อยู่ที่วัดไม่ว่าจะ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาและก็ไม่ใช่ศาสนาเช่นงานสงกรานต์งานลอยกระทงก็อยู่ในวัดทั้งหมด
ประเพณี
ประเพณีอะไร กิจกรรมส่วนมากจะอยู่ในวัดวัดคือศูนย์กลางคือศูนย์กลางของกิจกรรมของคนสยาม ที่จริงผมนี่พูดไทยไม่ไม่ไม่ค่อยได้นะผมพูดเฉย
ค่ะ
เนาะขออนุญาตเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยว่า ไม่ได้เรียนภาษาไทยเป็นทางการเนาะเรียนแค่ ปหนึ่งเนาะเป็นว่า แสลงเนาะแสลงพูดไม่ค่อยได้แสลงเป็นว่าพูดแสลงนี่คือพูดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผมส่วนมากกับผมพูดเฉยๆแล้วโยโยเทเรนพูดกับลูกกับอะไรก็แรงแรงเฉย
เอ๊ะมันก็ไม่เหมือนสำเนียงใต้ทีเดียวนะคะ
แรงไทย ครับ
ใช่ครับ
ใช่
เยเหนี่
มันเพราะว่าสำเนียงใต้มันสำเนียงของทางฝั่งตะวันตกของมาเลเซียคือเกรดาเประนี่มันจะออกภาษาหนังตะลุง
ภาษาใต้
ใช่เลยใช่เลย
ภาษาหนังตะลุงใช่ใช่แต่กลันตันไม่ใช่ไม่ใช่หรอกกลันตันนี่เราไม่ออกทำไม่ออกเสียงไม่ออกสำเนียงหนังตะลุง
อ๋อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องมาถามเด็กๆบ้างว่า สับสนไหมคะ วันธรรมดาไปเรียนมาเลเซีย
อืม
วันเสาร์อาทิตย์มานั่งเรียนภาษาไทย งงไหมลูก
สำหรับหนูหนูไม่ค่ะ
ไม่งง
ไม่งงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรียนอยู่ปอะไร ตอนตอนตอนนั้นถึงเริ่มเรียนภาษาไทย หมายความว่าเรียนภาษามาเลไปเนี่ย แล้วปไหน
อืม
ถึงไปเริ่มเรียนภาษาไทย
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่ง
ค่ะเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบเข้าปอเปรียมไหม
ค่ะปเตรียม
ปเตรียม เด็กๆเนี่ย เวลาอยู่บ้านเนี่ย พูดกับคุณพ่อคุณแม่พูดภาษาอะไรอะ
พูดภาษาไทย สำเนียงเจ๊เหค่ะ
พูดภาษาไทยสำเนียงเจ๊เหอยู่กับที่บ้านเขียนได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เขียนได้ค่ะ
เขียนได้นะคะ เอ เด็กๆรุ่นก่อนก่อน เด็กสยามรุ่นก่อนที่สัมภาษณ์กันเนี่ย เขาเรียนภาษาไทย แล้ววันเสาร์อาทิตย์นี่เหมือนก็ไปอยู่ที่วัด เรียนภาษาไทยอาทิตย์ละกี่ชั่วโมงคะที่วัด
อาทิตย์ละกี่ชั่วโมง
สิบสี่
อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เสาร์ด้วยอาทิตย์ด้วย วันเสาร์เรียนกี่ชั่วโมง
เสาร์ศุกร์เสาร์
ต้องนับนิ้วเลยนะคะ
ครับ
ต้องเรียนหลายชั่วโมงมากแน่
คือคือตามหลักสูตรเราจะสิบสี่ชั่วโมงครับ
สิบสี่ชั่วโมงเสาร์อาทิตย์สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ครับ
ใช่
เริ่มเรียนปหนึ่ง แล้วเรียนกี่ปีภาษาไทยเนี่ย เยอะนะคะ เสาร์อาทิตย์สิบสี่ชั่วโมงนี้วันเต็มๆเลยนะคะ
ครับ ครับก็จะอยู่ที่วัดเลยครับ
ค่ะ แล้วแล้วเรียนเนี่ยเขียนได้ไหมเขียนภาษาไทยได้ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ แล้วเรียนรำด้วยไหมคะ
เรียนด้วยค่ะ
เรียนรำด้วย แล้วมีครูไปสอน รำเนี่ยใครสอน
อืม
พี่รู้ว่ามีรำโนรา
ใช่
ใช่ไหมคะ เห็นน้องสิริสุกเกษมเขาบอกว่าไปสอนรำโนราด้วย ยังยังมีเรียนที่กลันตันไหมคะ ที่เรียนรำเนี่ยเรียนรำอะไรคะ น้อง
อย่างนี้ก็
ยานิกา
การการนิกา
เรียนเรียนรำอะไรคะ
หนูเหรอคะ
ค่ะ
รำแบบเทศกาลปีใหม่
อ๋อ
แล้วก็มีทอด
รำวง
รำวง
ใช่ค่ะแล้วก็มี
รำวง
งง
ทอดกฐินแบบนั้นด้วยค่ะ
มีทอดกฐินด้วยใช่
รำกลองยาวค่ะ
รำกลองยาวค่ะ เอาละค่ะ การอยู่ในพหุสังคม รู้สึกว่ามาเลเซียเนี่ยไม่ได้มีศาสนาอิสลามศาสนาเดียว
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ มันปะปนอยู่ด้วยฮินดู
ใช่
และอาจจะมีคริสต์นิด
ใช่
ๆ เวลาเพื่อนๆถามว่าหนูเป็นคนสัญชาติอะไรหนูตอบไปว่า
สยามค่ะ
แล้วเพื่อนถามต่อไหมว่าสยามคืออะไร
ไม่ค่ะ
เขารู้ เขารู้ใช่ไหมคะ คนกลันตันเขารู้นะคะ ต้องมาถามคุณครูและท่านผู้ช่วยศาสตราพิมพ์ที่นั่งเชียร์อยู่นอกวงนะคะว่า การรักษาความเป็นไทยในพหุสังคมอย่างมาเลเซียเนี่ยยากไหมคะ คือมันต้องเป็นเป็นความยินยอมของรัฐบาลมาเลเซียด้วยหรือเปล่า
ใช่
ครับมันก็ถ้าถ้าจะถามว่ายากหรือเปล่านะก็ข้อนี้แหละที่ทางสมาคมหนักใจ
ค่ะ
กลับไปภาษาไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือเกี่ยวกับการที่ว่า เศรษฐกิจการอยู่กินธรรมดานี่เราไม่เป็นห่วงอะไรมากเพราะว่าเราได้ ทางการศึกษาอะไรก็เนาะเราได้การศึกษาเหมือนกันกับ คนคนชาติอื่นๆในเมืองมาเลเซียใช่ไหมของที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือนี่แหละคือ
ค่ะ
ศาสนาวัฒนธรรมประเพณีนี่แหละที่เป็นห่วงเสียว่าจะถูกลืนไป
วัดไทยที่นู่นชื่อวัดอะไรนะคะ
วัดไทยในรัฐกลันตันก็มีโยยี่สิบ
ยี่สิบสองวัด
สองวัด
โอ้ไม่น้อยเลย
ในรัฐกลันตันไม่น้อย
ครับ
เป็นพระ ไทยจากไทยที่ไปประจำที่ไปที่ไป
ก็มีครับ
จำวัดอยู่ที่นั่น
ใช่เขามีพระพื้นที่ก็มีพระของคนสยามที่อยู่ในกลันตันบวชเข้ามาเป็นพระเป็นเจ้าอาวาสนะก็มีพระทางฝั่งใต้เข้าไปประจำภาษาก็มีเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่มาก
อ๋อค่ะ ก็หมายความว่า พอไปเรียน ที่ วัดแล้ว สิ่งที่ได้มาก็ได้เรื่องศาสนาพุทธด้วย
ด้วยได้ด้วย
ได้ด้วย
ครับ
นะคะ เย็นๆสวดมนต์ไหมลูก สวดมนต์ไหม
สวดค่ะ
ใช่ค่ะ
สวดนะคะ สวดได้ อ่านอ่านภาษาไทยออก
อ่านออกค่ะ
ค่ะ จิ๋วๆอย่างนี้เป็นคุณครู
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เวลาสอนน่ะ สมมุติสอนภาษาไทยอย่างเงี้ย ใช้ตำราอะไรสอนหรือว่า สอนไปเองจากประสบการณ์คะ
สอน ใช้หนังสือจาก
มูลนิธิ
มูลนิธิพระพิชิตมูลีค่ะ
ค่ะ
ตามหลักสูตร
ตามหลักสูตรเลยของเขาได้ ทีนี้ภาษาไทยที่เรียนเนี่ย เรียนวรรณคดีด้วยไหมคะ
วรรณคดี
อย่างเลือกอีเหนา อย่างเลือก
ไม่ไม่เรียนค่ะ
ไม่เรียน แล้วภาษาไทยที่เรียนนี่คือการแต่งประโยค การเขียน การอ่าน
ใช่ค่ะ
แล้วการฟัง
ค่ะ
ค่ะ หนแรกหรือเปล่าที่น้องยานิกา มาที่เมืองไทย
ครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกไม่เคยข้ามมาเลย
ไม่เคยค่ะ
กาลันตันข้ามมาจากจากกาลันตันข้ามมากรุงเทพเนี่ยไกลไหมคะ
ไกลค่ะ
พันกว่าโลครับ
กำลังฟัง
เดินทาง
เดินทาง
สองวัน
ประมาณสองวัน
สองวัน
ครับ
รถบัส
รถบัส ถ้าคิดเป็นกิโลนี่
นะคะ
พันสองร้อยกิโลมั้ง
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามอย่างนี้จะหนักใจที่จะตอบไหม คือที่มาเลเซียเนี่ยเป็นบ้านแล้วใช่ไหมคะ เป็นบ้านใช่ไหมคะ แล้ว มาเห็นเมืองไทยมาเห็นกรุงเทพเนี่ย รู้สึกยังไงคะ เคยเคยไปแม้แม้เมืองชายแดนเคยข้ามไปดูไหมคะ ไม่เคยเลย อยู่แต่ที่กาลันตัน ค่ะ อ๋อ แล้วรู้สึกยังไงพอมาเห็นกรุงเทพคะ
สวยมากเลยค่ะ
สู้กาลันตันได้ไหม สวยสู้กันไหมลักษณะเมืองเหมือนกันไหมคะ หรือกลันตันจะเป็นเงียบๆกว่า
กลันตันจะเงียบกว่า
กลันตันจะเงียบๆกว่านะคะ เมืองชายแดนนี้ก็ไม่เคยไปเลย ไม่เคยไปเลยใช่ไหมคะ อ่า แล้วเวลาที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่โรงเรียน เวลาเวลาต้องพูดดังหน่อยนะคะเขาบุ้ยใบ้มาแล้ว เวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ย เขาศาสนาคนอิสลามศาสนาอิสลามคนมุสลิมก็ต้องเยอะ
ไม่
ใช่ครับ
อ่า
มีเยอะไหมคะ คนมุสลิมที่โรงเรียนเยอะไหมคะ
เยอะอยู่ค่ะ
ทั้งโรงเรียนเลย มีมีมีคนสยามอยู่ในโรงเรียนนะกี่คน
ร้อยกว่าคนอยู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้หนูปออะไรแล้วคะ
ตอนนี้ปสองปลายค่ะ
ปสองปลาย
ไม่ไม่หมายหมายว่าโรงเรียนรัฐบาลไหม
โรงเรียนรัฐบาล
โรงเรียนรัฐบาล
อ่าโรงเรียนรัฐบาล
อ่า
มสองค่ะ
มสองใช่ไหมคะ แล้วต้องเรียนอีกกี่ปีถึงเข้ามหาวิทยาลัย
มต้องจบมห้า
สามปีค่ะ
หรือก็มหก
อืม
สามปี
ใช่
แล้ว เวลา ไปในโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีกิจกรรมสำหรับชาวมุสลิม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ไปละหมาด แล้วช่วงที่เพื่อนๆละหมาดหนูไปละหมาดด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีเพื่อนๆที่เป็นศาสนาอื่นอยู่ในโรงเรียนไหมคะ
มีอินเดียด้วยค่ะ
มีอินเดียด้วย แล้วมีคนสยามก็เยอะอยู่เนาะในห้อง
เยอะค่ะ
กี่คนคะร้อยเมื่อกี้บอก
ในโรงเรียนว่าในห้องคะ
ในในในห้องอะค่ะ
ในห้องถ้าในห้องนี่มีประมาณ ถ้าในห้องหนูนี่มีประมาณเก้าคนค่ะ
แล้วทั้งโรงเรียน
ร้อยกว่าคนอยู่ค่ะ
แล้วในกาลันตันมีโรงเรียนแบบนี้ค่ะคุณครูมีโรงเรียนที่เป็นสำหรับมาเลเซียและมีคนสยามอยู่เนี่ย
ครับ
แทบทุกโรงเรียนเลยไหมคะ
ก็ไม่นะ อ่าบางโรงเรียนก็มีเด็กสยามเยอะบางโรงเรียนก็มีหนึ่งคนสองคนแค่นั้นเหมือนกับที่โรงเรียนที่ลูกผมเรียนก็มีลูกผมคนเดียว
อ๋อ
เป็นชาเป็นเป็นเด็กสยาม
ส่วนน้อย
แล้วแล้วระบบการศึกษาของของมาเลเซีย
ครับ
ยังไงนะคะเรียนเหมือนเมืองไทยไหมหกปีหกปีแล้วก็สี่ปี
เราจะเรียนอ่าโรงเรียนประถมเนาะหกปี
ค่ะ
มัธยมห้าปี มัธยมนี่ถ้าเด็กเรียนเก่งก็อ่าไปอ่า
พาชั้น
ไปพาสไปไปอ่ามหาวิทยาลัยเลยหรือก็ได้แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ก็ไปมหกอีกสองปี
ถ้า ไปมหาลัย
อ๋อ
เพิ่งจะเข้าไปปริญญาตรี
แล้วเด็กส่วนใหญ่ที่ไปเรียนปริญญาตรีเนี่ย
ครับ
กาลันตันมีมหาวิทยาลัยไหมคะ
อามี ยู เอ็ม เค มหาวิทยาลัยกลันตันมาเลเซียมี
ค่ะ
ครับ
นั่งนั่งอยู่ก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าวันนี้ทำไม น้องถึงข้ามมากรุงเทพ ในโครงการ เป็น เป็นโครงการอะไรคุณครู
อ่าครับ
พอเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ่าคือว่าทางสมาคมใช่ไหมทางสมาคมโดยที่อ่าเราทำอ่าการประสานติดต่องานทำอ่ากิจกรรมกันมานี่เนาะ อ่าทางกระทรวงของต่างประเทศของประเทศไทยก็ อ่าสนับสนุนเราบ่อยนะเอ่อสนับสนุนเราเนาะให้ทุนเราไปเล็กๆน้อยๆให้เรานำเด็กๆเข้ามา
ค่ะ
เพื่อจะมาเรียนรู้ อ่าเกี่ยวกับอ่า ศิลปะวัฒนธรรมของคนสยาม
ค่ะ
ในในในประเทศไทยใช่ไหมก็เราจึงได้นำคณะมาในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้เด็กๆรู้จักเมืองไทย
ครับ
นะคะ เมืองไทยก็คิดว่า โครงการแบบนี้เป็นโครงการที่ดี คุณครูคิด
ครับ
ว่าเห็นควรว่ามาทุกปีไหมคะ
ถ้ามีงบ <laughs> มีโอกาส แน่นอนทางสมาคมจะพยายามให้ถึงที่สุด
ค่ะ
เพราะที่ที่ที่พูดนะ ที่หนักใจที่สุดก็คือเกี่ยวกับเรื่องที่จะรักษาคงรักษาความสยามนั้นไว้ให้ได้ใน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 สังคมที่เราเป็นคนส่วนกลุ่มที่เล็กมากนะน้อยมาก ไม่ไม่ถึงจุดเอ่อศูนย์จุดศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
นะ
อืม
อ่าก็ที่นี่
ค่ะ ถามน้องที่เป็นคุณครูนะคะว่าตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีแล้ว เรียนอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้หนูเรียน อยู่ เค แอล ค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัย
เค แอล กัวลาลัมเปอร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยอะไรคะ
เอ่อ ในภาษา อังกฤษก็ ตา ยู เอ็ม ที ตุนคูอับดุลรามัน University
อืม
ค่ะ
Management of Technology yes
อ๋อ การจัดการเทคโนโลยี
ค่ะ
นะคะ ปีอะไรแล้วคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งนะคะ
เพิ่งเข้าปีหนึ่ง
ค่ะ คิดยังไงกับโครงการที่พาพวกหนูมาเยี่ยม ประเทศไทยคะ
หนูคิดว่าดีนะคะ จะได้พาหนูแล้วก็น้องๆนักนักเรียนมาทำความรู้จักกับประเทศไทย แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน แล้วก็เรียนรู้วิธี
อ่า
วิถีชีวิตของคนประเทศไทย
ค่ะ ไปอยู่กี่วันแล้วไปไหนมาบ้างคะ
หนูอยู่มาสองวันแล้วค่ะ
ค่ะ
ไป ประจวบคีรีขันธ์มาค่ะ
ไปดูอะไรมา
ไป ประจวบ
ทางผ่านมา
มา
ทางผ่านมา
ทางผ่าน
ขับผ่านมา
ครับผ่านมา
ค่ะ
ขับผ่านมา
มาพักคืนแรกที่นั่น
ค่ะ คืนแรกแล้วนี่เป็นวันแรกที่มาใช่ไหมคะ
วันที่สอง
วันที่สอง
วันที่สองหมายถึงวันแรกที่
เมื่อวานไปบ้านรำไทย
อ่า
เข้ามากรุงเทพใช่ไหมคะ
อ่าเออเมื่อเมื่อวานเมื่อวานบอกเมื่อวานไปที่ไปทำอะไรมา
เมื่อวาน
อ่าเมื่อวาน
ไปตลาดร่มหุบมาค่ะ
ตลาดร่มหุบ พอรถไฟมาแล้วหุบล่ม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
บ้านรำไทย
แล้วก็
แล้ว แล้วจากนี่มีวันอื่นๆจะไปไหนอีก
แล้วก็เอ่อไปไปไปสอนรำเมื่อวานนี่อ่าบอกหน่อย
ค่ะเมื่อวานไปเรียนรำไทย
ใช่ไหมคะ อยู่ศิลปากรนะคะ
ใช่ไหมนะ
จำไม่ได้
ค่ะ
ก็ในเขตกรุงเทพนี่แหละ
ในเขตกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ครับ
นอกจากเรียนรำไทย เรียนภาษาไทย
ครับ
ในวัดแล้ว เรียนอะไรที่วัดอีกคะ พระ พระที่วัดสอนเรื่องศาสนาสอนยังไง
หนูยังไม่ได้เรียนค่ะ เพราะมันเริ่มจากสามต้นค่ะ
จากสามต้น เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ช่วยอธิบายหน่อยว่าน้องเขาเรียนภาษาไทย เริ่มยังไงกี่ปี
วิชาพระพุทธศาสนา
เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมได้ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
คือคือหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาไทยในรัฐกลันตันเราเนี่ยใช้หลักสูตรของมูลนิธิพระวิเชียรโมลีที่
อืม
มันจะมี เรียนอยู่ทั้งหมดหกวิชาครับแบ่งเป็นแบ่งเป็นสามระดับระดับละสองปี
ค่ะ ค่ะ
แต่ละระดับจะมีหกวิชาก็จะมีวิชาไวยากรณ์ไทย ก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักภาษามีวิชาทักษะภาษาไทย มีวิชาการออกเสียงและการสนทนาภาษาไทย มีวิชาวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาแล้วก็
ค่ะ
วิชาส่งเสริมคุณภาพชีวิตเราจะเรียนหกวิชาตรงนี้ครับก็จะครอบคลุมหมดทั้งภาษาศาสนาแล้วก็วัฒนธรรม ครับ
ที่ไปนี่เรียนฟรี
เรียนฟรีครับหลักสูตรหนังสือเรียนอะไรฟรีทุกอย่างครับ
สมาคมได้เงินสนับสนุนส่วนนี้มาจากไหนคะ
ก็หลายๆองค์กรครับอย่างเช่นก็กระทรวงต่างประเทศผ่านสถานกงสุลใหญ่ก็สนับสนุนรัฐบาลมาเลเซียก็สนับสนุนด้วยแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ เนื่องจากโรงเรียนออยู่ที่ในวัดเปิดสอนอยู่ในวัดก็จากเจ้าอาวาสจากผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนด้วยครับ
คือเด็กเด็กสยามที่นั่นเนี่ยไปเรียนทุกคนเลยวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ
อ่าพูดถึงการอ่าการทุนของมาของบริหารจัดการโรงเรียนเนี่ยเนาะอ่าทางรัฐบาลไม่ได้ให้ได้ว่าประจำไม่ใช่แค่เราขอไปบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
ค่ะ รัฐบาลมาเลเซีย
เป็นแบบนั้น
ใช่
เองเขาก็เห็นความสำคัญ
ครับ
ใช่ครับ
หมายความว่าถามเลยไปนิดนึงว่ารัฐบาลมาเลเซียยอมรับน้องๆพวกนี้ว่าเป็น ว่าเป็น ชนกลุ่มหนึ่งในมาเลเซีย
ใช่ใช่
ครับ
คือเราเป็นคนเขาเขาตั้งให้เป็นคนภูมิบุตร ภูมิบุตรก็คือมีสิทธิเสรีภาพ อ่าเกือบเกือบจะเท่ากับคนมาลายูแต่ว่าไม่เท่าครับ
อ่า ไม่เท่าก็อ่า
บาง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 เรื่องก็ยังมียังยังยังไม่เท่าเทียมก็คืออย่างเช่นโอกาสทางการศึกษาเรื่องการจ้างงานเนี่ยเขาก็บางทีเขาก็จะมีอ่าขั้นมีขีดใช่
ข้อจำกัด
ข้อจำกัดมีอยู่
ครับ
ว่า
เช่นว่าจะอ่าขอทุนการเรียนอะไรนี่มันก็จำกัดหน่อย แบบนั้นอ่า
อ่ายังมีคำว่าเป็น
สมมุติ
ใช่ใช่
เป็นคนสยามอยู่
สมมุติสมมุติว่าในในมหาลัยโควต้ามีอยู่สิบที่ของของของกลันของคนคนสยามอาจจะได้สักหนึ่งที่นั่งเนี่ยประมาณนี้ฮะ
ใช่
อ๋อ ค่ะ อยากกลับมา อยากมาอยู่เมืองไทยไหมคะ
อยากค่ะ
ในอนาคตอยากมาอยู่เมืองไทย
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วสมมติลงมาเนี่ยอ่านออกเขียนได้ป้ายเป้ยอะไรก็อ่านออก
อ่านออกค่ะ
ค่ะ และคิดว่าพอเรียนจบจากกัวลาลัมเปอร์เนี่ย คิดว่าจะทำอะไรต่อ
ช่วยทำที่บ้านหนูมีธุรกิจพ่อก็จะกลับไปช่วยคุณพ่อที่บ้านค่ะ
ทำอะไรคะ
ขายเปิดร้านฮาร์ดแวร์
อาหาร
สังเอ่อเรื่องเรื่อง
เครื่องก่อสร้างไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เครื่องมือก่อสร้างนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมอ่า
วัสดุภัณฑ์
แล้วมีที่โรงเรียนเนี่ย ที่โรงเรียนน้องทั้งสองคนเนี่ย มีเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมเนี่ย ชวนไปนับถือศาสนาอิสลามมีไหมคะ ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย ใช่ไหมคะ อ่า ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรคะ
คุณพ่อซ่อมรถ คุณแม่ก็ทำงานรับจ้าง
ค่ะ
ทำร้านอาหาร
แล้วในละแวกที่อยู่เนี่ย เป็นชนสยามทั้งหมดหรือว่าอยู่รวมปนกับเอ่อคนมาเลเซียคะ
มีปุ้นด้วยค่ะ
มีปนด้วยนะคะ คิดว่าทำไมเราถึงต้องรักษาวัฒนธรรมไว้ ที่ต้องเรียนภาษาไทย ที่ต้องเรียนรำไทย เห็นความจำเป็นอย่างไรคะ
เพราะว่าเราเป็นคนสยาม จะไม่ จะไม่ เราก็จะเรียนเพื่อไม่ให้หายไป จะสืบต่อไปเพื่อให้คนรุ่นหลังได้
ค่ะ
ได้
ไม่ลืมรากเหง้าตัวเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ วันเสาร์อาทิตย์ที่ไปเรียนภาษาเนี่ย มีวันไหนขี้เกียจไม่อยากไปเรียนไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะวันไหนที่วันพฤหัสแบบการบ้านเยอะประมาณนั้นก็อยากจะทำการบ้านค่ะ
อ๋อ หมายความว่าสามเขาเรียนสามปีใช่ไหมคะ
เรียนหกภาษาไทยเรียนหกปีครับ
เราเรียนหกปี
ภาษาไทยเรียน
จบจบภาษาไทยก็จะต่อด้วยเรียนธรรมศึกษาต่อ
อ๋อ เรียนธรรมศึกษากี่ปีคะ
อีกสามปีครับ
พอหมายความว่าจบเก้าปีก็ไม่มีเรียนอะไรต่อจากนั้น
ไม่
ใช่ไม่มีแล้วครับ
เด็กพวกนี้ก็จะไปเป็นครู
ใช่
แทน
ใช่
ค่ะ ปกติแล้วค่ะท่านผู้ฟัง รายการรอบบ้านเรานี่จะเปิดเพลงขั้นเนาะ แต่คนสยามมานี่ไม่เคยเปิดเพลงขั้นเลย เพื่อเป็นการให้ท่านผู้ฟังได้ฟังได้เห็นรู้จักคนสยามนะคะ ที่มีรากเหง้าจากเราไล่มาตั้งแต่สมัยอยุธยา เก่าไปกว่าพระบาทสมสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือสมัยรัชกาลที่ห้านี่ให้ความสำคัญกับคนสยามในมาลายูค่อนข้างมากเห็นบันทึกไว้ในบันทึกที่ที่ประพาสมาเลเซียนะคะ น้องๆร้องเพลงไทยได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนลองร้องให้ฟังสิ เวลาเหลือกี่นาทีคะ พอสั้นๆพอได้ไหมคะ เหลืออีกกี่นาทีคะ ประมาณสาม ค่ะไหนลองร้องเพลงไทยดูให้ท่านผู้ฟังฟังสิ
เพลง
เพลงอะไรดีที่ตกเพลงอะไรที่ร้องถนัด
เพลงลอยกระทงได้ไหมคะ
อืม
อ้าวลอยกระทงอ่ะลองดูหนึ่งสองสาม
วัน
วัน
เป็น
เพ็ญ
เพ็ญ
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เดือนสิบสอง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะ ชัดไหมคะดูเผินๆก็เหมือนนะคะเหมือนคนไทยเนาะ วันหนึ่ง ถ้าเรียนจบแล้วเก้าปี จะไปเป็นครูสอนเพื่อนๆที่เป็นชาวสยามไหมคะ
อยากเป็นอยู่ค่ะ
อยากเป็นอยู่เนาะ ทุกวันนี้ก็ เด็กๆมีสิทธิ์เลือกตั้งไหมคะเขากั้นไหมคะ
ยี่สิบเอ็ดเพิ่งจะได้เลือกตั้ง
ยี่สิบปี
ก็ได้เลือกตั้งก็เป็นก็เรียกว่าเป็นคนสัญชาติมาเลเซีย
ใช่ใช่
ในนั้นไม่มีระบุเลยว่าเป็นคนสยามในพาสปอร์ตไม่ไม่มี
ไม่ ไม่มีไม่ในในในบัตรประชาชนไม่ไม่ระบุ ระบุไหมไม่ระบุไหม
ไม่ไม่ระบุครับ
ในบัตรประชาชนระบุไหมคะว่าเป็น
สยามไม่ระบุนะ
สยามไม่มีระบุเลย
ไม่ระบุไม่ระบุ
ไม่มี
ไม่มี
เมื่อก่อนมีนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะคะเมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นเวลาไล่หลังมาแล้ว จากไป ด้วยคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ